พามาดูคาเฟ่เมลเบิร์นนะคะ ที่ไม่ได้มีแต่อเมริกาโน่และลาเต้เย็นวันนี้เรามีเมนูกาแฟเย็นอะไรขายบ้างลองดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ สมัยก่อนกาแฟเมลเบิร์นมันก็จะน่าเบื่อเนาะลาเต้มีแต่ iced coffee มีแต่ iced long black มาดูสมัยนี้กันค่ะเขากินอะไรกันบ้างเมนู basic สำหรับคนที่คิดไม่ออกจะสั่งลาเต้เย็นนะที่ร้านเราจะไม่ใส่ไซรัปนะคะก็คือจะมีแค่น้ำแข็งนมแล้วก็กาแฟสองช็อตแค่นี้เลย อันนี้เป็นเมนู basic ไปร้านไหนก็มีมีทุกร้านฮิตมากๆลาเต้เย็นไซส์เล็กสำหรับคนอยากกินในและไม่อยากกินนมเยอะนะคะเหมือนเดิมไม่ใส่ไซรัปมีแค่น้ำแข็งนมแล้วก็กาแฟแค่นี้อ่ะมาต่อกันที่เมนูที่เริ่มจะครีเอทีฟแต่อันนี้ไม่มีกาแฟนะคะ เป็นไอซ์ชายมาซาลาชาเย็นนะคะ ใส่นม อันนี้เราจะให้เขาไปใส่นมต่อ ขอทำเมนูดื่มเองบ้างนะคะ เมนูนี้เป็นไอซ์ช็อกโกแลตมุกจะใส่น้ำแข็งใส่ไอศครีมวานิลาใส่ช็อกโกแลตซอสนะคะ ใส่นม แล้วก็ top ด้วยช็อกโกแลต powder แบบนี้แค่นี้เลยนะคะสำหรับเมนูไอซ์ช็อกโกแลตบางร้านเขาจะไม่ใส่น้ำแข็งนะ อันนี้ก็แล้วแต่สูตรค่ะ แต่ของมุกอะมุกใส่น้ำแข็งเพราะว่าชอบดื่มเย็นๆ เคยได้ยินกาแฟ batch brew ไหมปกติมันจะมีแต่ร้อนใช่ไหมแต่ว่าร้านเราอะเอามาทำเป็นแบบเย็นก็กาแฟฟิลเตอร์แบบเย็นทำครั้งละ หนึ่งถึงสอง ลิตรถึง สาม สี่ ห้า ลิตร แล้วแต่เครื่องที่เขาเรียก batch เพราะว่ามันทำครั้งละเยอะๆ และซัมเมอร์ขายดีมากไม่ได้ใส่ไซรัปนะคะ ไม่ได้ใช้คนชงนะ ใช้เครื่องชง ต่อกันที่เมนู Inspire มาจาก New Orleans นะคะ เราจะใช้เป็น New Orleans Syrup เคยทำคลิปไปให้แล้วนะ แล้วก็ใส่นมด้วย อันนี้ก็เลือกนมได้เหมือนกันว่าจะกินเป็นนมอะไร ลูกค้าก็ชอบมากๆ Ice Coffee เป็นเมนูที่คนงงมากว่า Ice Coffee กับ Ice Latte มันต่างกันยังไง Ice Coffee คือไม่มีน้ำแข็งหรืออาจจะใส่น้ำแข็งแต่ต้องใส่ไอศครีมค่ะ Ice Coffee จะใส่นมนะคะวานิลาไอศครีมแล้วก็กาแฟสองช็อตแค่นี้เลยที่ต่างกัน อันนี้จะเป็นแบบแก้วกินในนะคะ ก็จะทำเหมือนกันเลยเพียงแต่เปลี่ยนจากแก้ว take away มาเป็นแก้วกินใน ราคากาแฟพวกนี้นะคะ จะอยู่ประมาณ ร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ แล้วแต่เมนูค่ะ